ร่วมกับสมาคมครูมวยไทยครับจัดขึ้น
And I would like to thank M B K Shopping Centre for helping to put on this great event.
สำหรับนักมวยมุมแดงคือเกสอาลีนะครับก็เป็นชาวอิรักนะครับอายุปัจจุบัน ยี่สิบ ปีครับ ที่ฝึกซ้อมครั้งแรกก็คือที่ศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยแห่งชาตินี่แหละครับก็มีอนันตชัยสิทธิ์เสยครับเป็นครูผู้สอน ชกมาแล้วสองครั้งชนะสองครั้ง สำหรับนักมวยมุมน้ำเงินนะครับชาญชัยสิทธิ์ครูชัชก็อายุ สิบเก้า ปีนะครับเกิดที่กรุงเทพสิทธิ์ครูชัชนะครับ อาจารย์ชัยชัชเป็นผู้สอนครับชกมาแล้วสี่ครั้งชนะสองครั้งแพ้สองครั้ง
Okay, ladies and gentlemen, now inform you that next week, due to Master Booker Day, uh, M B K will not be here for next week. We will not be here. The week, week after that, so the seventh, sorry, M B K will not be here. And then on the fourteenth, we don't have M B K Fight Night. However, we do have the World Championships being held at the National Stadium next door on the fourteenth, and it's free to go and watch.
สำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยใหม่นะครับก็จัดให้ชกสามยกนะครับยกละสามนาที
Okay, so there will be representatives from around fifty countries competing at the, at the National Stadium on the fourteenth, and it's free to go and watch, just as M B K Fight Night. So on the, if you're available on the fourteenth, and you want to go and watch the World Championships, then it's free to go to on the fourteenth at the National Stadium. It's on from the fourteenth to the twenty-third of this month.
สำหรับเกสอาลีที่กำลังไหว้ครูนี่ครับก็เป็นนักมวยปั้นของศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยแห่งชาตินะครับก็เลยไหว้ครูดีสวยครับเพราะว่าทางศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยแห่งชาติร่วมกับสมาคมมวยไทยก็จะสอนนะครับมวยไทยให้กับทุกชาติทุกภาษาทุกคนนะครับก็เลยไหว้ครูได้สวยงามครับตบมือให้กับอาลีนะครับ คู่นี้มวยใหม่นะครับชกกันสามยก อาลีก็เป็นมวยปั้นของศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยนะครับ ครับเกสอาลีนะครับฝ่ายแดงกับชาญชัยสิทธิ์ครูชัดนะครับฝ่ายน้ำเงิน ยกกันสามยกที่ผู้ขาดก็อาจารย์ นีลิ้มมงคลใจกุล ยกที่หนึ่ง
Round one. Okay, so the red corner from Iraq, we have Ghaith Ali. And in the blue corner from Thailand, we have Chanchai Sitkuchat. Good front kick to start the round there from Chanchai. Oh, great shot, great right to the body there from Ghaith.
รุนแรงนะครับลูกเตะของเกสอาลีครับนักมวยไทยเกิดเตะเต็มชายโครงครับลุกไม่ไหวครับ ขอครับขอนักมวยครับ ผู้ที่ขาดไปจะชูมือให้กับนักมวยมุมแดงครับเป็นผู้ชนะครับเกสอาลีจากอิรักครับ
Your winner by first round knockout from Iraq, Ghaith Ali.
ครับก็เป็นเด็กปั้นของศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยกรมพละศึกษาครับก็โดยเกี่ยวกับนักมวยของเราก็ขอเรียนเชิญผู้แทนของ MBK ครับมอบเกียรติบัตรให้กับนักมวยครับ
Okay, we have our M B K representative to present the certificate to your winner, Ghaith Ali.
ลูกเตะของเกสอาลีนะครับเป็นพลังช้างเตะนะครับนักมวยไทยซี่โครงหักไปสองซี่ครับ ลุกไม่ไหว เดี๋ยวต้องไปทางหนึ่งแล้ว ครับขอกราบขอบพระคุณผู้แทนของ MBK เป็นอย่างสูงครับ และมวยคู่สุดท้ายในรายการของวันนี้